ป๊าดเนาะ แม่นต้นผักหวานบ่นี่ แม่นยอดผักหวานบ่นี่ โอ้ อย่างคักเลยบ่าวต้นเนี่ย โอ้ ครับเบิ่ง ฝากกันมา ป๊าด ยอดผักหวานไหม สวยงามๆ ครับพี่น้อง สง่าเลย โอ้ กำลังพอกินเลยครับ
รวบมันเทียละ 10 ยอด
ยอดผักหวานนี่มาอัวคักเลย เบิ่งของบ่าวบอย สวัสดีครับผมพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะครับเนาะ วันนี้พบพ้อกันอยู่โคกอยู่ป่าอยู่เขาแต่เช้าๆ เลยพี่น้อง ว่าสิพาพี่พาน้องมาหาเก็บผักหวานครับ โอ้ มื้อนี้มีโอกาสได้เดินทางมานำกันสามคนเลยครับ <laughs> นี่ครับคนแรกนะ ลูกจ้างอิสระครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็บ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องหลายท่านอยากให้เฮาไปเก็บผักหวานต้นใหญ่ เป็นจั่งใดบ่าว
เรียบร้อยดี
<laughs>
โอ้ย แต่งกิ่งไว้เขาดีคัก
ขึ้นไปแล้วสามรอบเนาะบ่าวเนาะ บ่ได้เลย
สามรอบเลย
<laughs> เอาครับนี่ มาเบิ่งโคกผักหวานโคกใหญ่นี่ เป็นจั่งใด โคกนี่ล่ะ จั่งมีหลายต้นหลายตอเนาะพี่น้องเนาะ โคกบ้านเฮามีต้นเดียว ไปครับ ไปลุ้นกันเบิ่ง อู้ บ่าวบอยพ้อแล้วครับ นั่นบ่าวทางหลังนั่นต้นหนึ่งเห็นปะ อู้ ยอดไหม
กินได้ปะล่ะ
ว้าย บ่เบีย
ย่างแซ่บ
บ่ขม
หวาน
หวานนะ ต้นกำลังงาม
โอ้
นี่นี่นี่ มาเอาต้นนี้อีกเปล่า โอ้ มีแต่ตอผักหวาน โอ้ ยอดไหม
ยอดใหญ่ๆ
ยอดใหญ่แท้
โอ้ เก็บเนี่ย โอ้ ไม้ตะเกียบตัวนี้
โอ้ย ยอดไหมพี่น้อง ครับ โอ้ ยอดมันไหม พอปานกันกับอันไม้ตะเกียบ
แม่นไงคักอีหลี เนี่ยมันสั่นโพดบ่
เนี่ยจงไว้ อู้น่าลูกจ้างเก็บอยู่ <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย อ่อนหลาย มาถึกมือถึกเวลาครับ ปอดหยอดผักหวาน ว้า พี่น้องเบิ่ง ตาสะออนหลาย โอ้นี่ครับต้นหนึ่ง ป๊อดยอดผักหวานปล่อยไง <laughs> เอาหมักมันยอดใหญ่ครับ พี่น้องเบิ่ง อุ้ยครับเนี่ยเห็นแบบ ป๊อด <laughs> ดู เนี่ยยอดบักใหญ่เลย ไม่ตักอึ้งมาเอายังไกลเถอะละบ้าว <laughs> ผักหวานยอดใหญ่ <laughs> ฝากกันมาอันนี้เป็นใบมันเนาะ เก็บเอาจักหน่อยครับ โอ้ ใช่ละนาลูกจ้าง โอ้ ไป หือ บ่แม่น บ่ทันนี่เกิด ปื๊ด <laughs> อู้ เอาได้ปะนี่ ใบมัน ปืดยังคือใบมัน ใบมันก็แซ่บ แซ่บ สวยๆงามๆครับพี่น้อง สงัดเลย กำลังพอกินเลยครับ รวบเอาเทียละ10ยอด บัว พี่น้องเบิ่งผักหวานภูมิครับ แต่ว่าเก็บยากแน่จักหน่อย มันนั่น <coughs> ต้นแห้งมัน เสียมหลาย ส่วนยอดครับ มื้อนี้ ถือว่ามาถึกมือถึกเวลาเลยครับ พอดีเลย ยาวกว่านี้ก็สิเป็นใบมัน สั้นกว่านี้ก็เก็บยากพี่น้อง เป็นผักหวานพุ่มครับ ป๊าดเบิ่งตัวนี้ โอ้สุดยอดเนาะบ่าว
แท้ต้องมีเลย หมดแล้ว
ใส่ผลงานบ่บ่อย เก็บมา โอ้โหแป๊บเดียว <laughs> เตรียมถุงแล้วพี่น้อง งามๆครับ คัดเอาเลยพี่น้อง เฮาสิเลือกเอาแต่ยอดแบบพอดีพอดีเลยครับยอดสั้นเฮาสิบ่เอาเลยเด้อ โอ้ยเนาะ บ่าวบอยก็เจ็บอยู่ฝากกันไปนะ ยอดใหญ่มาก ฝ้าวหาฝ้าวกลับคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้โห ต้นนี้พี่น้องเลย ลุยๆครับ ต้นนี้ห้อยกระเจ้าเด็ดไปหุ่นชุดแรกเนาะพี่น้อง ชุดที่สอง อุ้ยสวยอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ผู้แม่นหยังล่ะคุณครับ แม่นหยังนี่พี่น้อง โอ้โห อะไรเอ่ย <laughs> มาด สิว่ามีแต่ปลาแต่ปลาล่ะพี่น้อง <laughs> อย่ารำคาญเด้อครับ เพราะว่าบางเที่ยเราก็ สะออนเนาะ ต้นนี้บ่แม่นสิกำบักใหญ่เลยติครับ ครับผลงาน เอาถุงยางบักใหญ่มาเลยนี่ เบาๆ นี่ปะ โอ้ ต้นนี้ เย่เปี้ยไปทางพี่เด้อ หลายอยู่ บื้อ หลายอยู่ หล่อบ่าวบอย หล่อบ่าวบอยขึ้นมาหาพี่น้อง โอ้ย ยอดครับ เรียกเอาครับพี่น้อง สันหลายก็ขี้คร้านเด็ดเนาะ มันหลายต้นนะครับ เฮาหาเรียกเอาเลย แล้วนึงก็จ่งไว้ซะ โอ้ยครับ เต็มเหง้าอาญะ อู้ อันนี้มันอันเกิดไอ้แซมต้นเพชรตัวนี้พี่น้อง โอ้ย ครับ เอาทั้งต้นเนาะ หลายตอเลยมั้ง เพียบครับ มาบ่อยมาแล้วเพียเบา เต็มเลยเนี่ย โอ้หมานแล้วไหม เปลี่ยนถุง บ่บ่อยมาเอาพุ่มเลย
เต็มคาราเบลแล้ว
เต็มคาราเบลแล้วโอ้โหหยัดเปียแล้วถุงบ้าบ่อย
เดี๋ยวเอากระสอบออกมาก่อน
เอาไปโหลดเอาไปเล่นหลายโดนๆกว่าเขาสิมีเวลามา
เนี่ย
ก็สิได้นัดกันก็สิมาพร้อมกันได้เนี่ยโอ้บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง คุณอาบ่าวเต็มเลย ต่างคนต่างยากครับหลังจากฝนตกมานี่อู้จักหยังเป็นหยังนะพี่น้องเลย งานเนียนเอียดปันปลากระป๋อง เฮ้ยพี่น้องเว้ย
แม่นยอดผักหวานบ่
บ่เบียดอกนะ
เดี๋ยว แกงเร็วๆให้เมียกินก่อน
<laughs> ให้เมียกินก่อนติ บ่แกงไปวัดดอกว่า
บ่
<laughs> ติ
เดี๋ยวมันยากหลวงพ่อ
โอ้เอามันถุงเบาบ่อย
เต็มแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนกระสอบ ยัง
สัญญา
เด้อเพื่ออยากมาเก็บหาเบาดอน
เดี๋ยวบ้าบอยสิพามาแม่นบ่
จำโคกไม่ได้หรอก
มาหาบ้าวดอนเดี๋ยวบ้าบอย สิพามา
มาปล่อยทิ้งไว้โคกลักนี้
โอ้ยเฮ็ดบาปเพิ่นหลาย
นอนแล้ว
ลมตำก้อนหิน
นี่ล่ะ ผีเรื่องใด จมมาแต่หนาวหนาวหลายฮ้อนแล้ว
ลูกพี่ อยู่เทิง ขับรถมาหาเฮาบดว่าสิฮ้อนยังบ่ทันฮ้อนอยู่พดว่าดิเป็นไดบาดนี่ ฮ้อนเอาคักแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ตกอีกแล้วมั้งฝนเนาะ พูด ตกอีกก็ได้จับอีกแล้วเฮา มวนกุบละ
ก่อน เดี๋ยวรวบมันเทียละ10 ยอด
น่าหวานเนี่ยมาอัวคักเลย เรื่องของบาบอย ไป
ไป
เปลี่ยนถุงบาบอยสิเปลี่ยนถุงละ <laughs> ไปเอา ผักหวานจังได มันใหญ่คักแท้ มันต้นอยู่ทั้งพ้น พอทำนี่ละอันนี้จงไว้ซะ โอ้โห สุดยอดเลยครับหมองนี้ ป๊าดพี่น้อง แม่นต้นผักหวานบ่นี่ เป็นยอดผักหวานบ่นี่ โอ้ยางคักเลยบ่าวต้นเนี่ย อู้เก็บยากครับมันนั่น เดี๋ยวที่ เก็บเอาแต่ยอดที่ถ่ายง่ายๆพี่น้องเบิ่งเนาะ สำเร็จสำนึงเดี๋ยวเฮาจังเล็มเอาครับ <laughs> การเสียเวลาเนาะพี่น้อง รุ่นนี้ไม่ตะเกียบเรียกพี่ โอ้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ ยยอดผักหวาน เคยเห็นบ่นี่ โอ้ยแม่นถ่วงคือเนาะ แต่ละยอดพี่น้องเอ้ย โอ้หม่องนี้มันอยู่ในหลืบครับ ต้นปรงอีกแล้วครับ สวยงาม เดือนนี้นี่หลายด้วยครับคุณ อู้ทางนาลูกจ้างเก็บอยู่พุ่นก็หลายต้นปรุงเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ สวยงามมีดี <laughs> ต้นนี้ครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง งามอีกแล้ว โอ้ครับเบิ้ง ฝากกันมา ปาดหยอดผักหวานไหม เอาอีกแล้ว <laughs> ปาดอีกแล้วจะว่าได้เนาะ <laughs> ผู้เพิ่นรำคาญ ถือค่อยๆหักเลยครับพี่น้อง อ่ะเฮาก็สิเริ่มอ้วยแล้วล่ะครับ สวยแล้วฟ้าวไปเฮ็ดงานเนาะ อู้นกองดากกุดจูเจ็บผักหวานอยู่พุ่นนะลูกจ้าง <laughs> กองดากเก็บเนาะบ่นางเก็บเนาะ โอ้หลายอีหลีครับผักหวานไม้นี่ สุดยอด ผู้ใดอยากมาเก็บมาหาบาบอยเด้อ ติดต่อบาบอย ตอนนี้ทีมงานจักไปทางใดพ่อพี่น้อง เอิ้นหากันบ่ได้ยินเลยแล้วเราไปหาเล่มรอรถ รอ ถ่ายทีมงานเนาะนี่ครับผลงาน ได้หลายคักแล้วนี่เพราะว่าเขาเอาถุงใหญ่มาเนาะอู้ นะครับนี่หม่องบ่มีก็บ่มีเลยพี่น้องนี่คือหม่องบ่มีก็บ่มีครับ หายางเอามันอยู่น้ำดอนครับ มันเกิดเป็นดอนเป็นดอนไป สังเกตเบื้องต้นใดที่ว่าเป็นต้นเต็งต้นหังต้นจิกนี่จ้ะหลายๆนะแม่นเลยล่ะครับ ไปครับไปหารอรถถาก ลูกจ้างกับบ่าวบอยถ้าบ่พอก็อาจจะปิดคลิปเลยเด้อพี่น้อง โอ้ตัวนี้พี่น้อง <laughs> สุดยอด แบบอัวอีหลีครับผักหวานนี่ ใบมัน พี่น้องบางท่านเพิ่นบอกว่าจงไว้แน่ก็ได้ <laughs> นะครับจงกับจง เรียกเอาแต่หย่อนเงาๆนี่ ต้องบอกว่า หลายจนขี้คร้านเก็บไปพี่น้อง <laughs> โคกนี่หลายอีหลี แต่ว่าสียางยากจักหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นหินเนาะ นะครับเก็บ พุ่มสองพุ่มนี่ก็สิ สรุปผลงานเลยพี่น้องไปนั่งถาทีมงานอยู่รถกัน สวยมาก พูนครับ พี่น้องเอ้ย เจละหยอด
จะลิ้มลิ้มทั้งที่ล่ะ
ครับพี่น้องตอนนี้ทีมงานกะ
แม่นโค้งออกมาพี่ได้คือเก่า
มาอยู่รถกันเบิดแล้วเนาะมาสรุปผลงานกันครับของแต่ละคนเนาะ
จะเอาอยู่รวด
หมานปันใด ใส่ของนาลูกจ้างถึงได้ หลังการผักหวานป่ามือนี่
เบิ่งของเขาเด้อ พูดล่ะ
อันนี้ของเฮาครับ
โอ
นี่ของเฮาโอ้หมานคักเพื่อนครับนี่เรามาเบิ่งผู้หมานของเขานี่
้
<laughs> ยอดผักหวาน บ่าวบอย โอ้โหคักอีดีเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดสมดีบ่าว
เฮ็ดสมผักหวานกินเบิ่งตัว
โอ้แม่นเนาะ
เนี่ยแหละ
โอ้ ยอดผักหวาน
มันแม่นยอดผักหวานบ่ล่ะ
คันสม
กันสมโอ้ฝันว่าไปอีกเนาะบัดนี้
กินได้บ่ล่ะฮะ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานเฮากับมีความหมานฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้เนาะครับเนาะถือว่าหมานคักหมานเนี่ยเลยจังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ